เพื่อนๆ เราสั่งไม้ม็อบมานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไม้ม็อบพร้อมถังปั่นนะคะ เนี่ยเขาจะมีด้ามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เอาแปะผ้าเนาะ ผ้าก็จะให้มาสองผืน แล้วมาดูตัวถังกัน ถังใหญ่มากเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นถังที่แบบว่าแยกน้ำดีน้ำเสีย มีที่หิ้วให้นะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม สะดวกสบาย อันนี้จะเป็นแบบแยกน้ำดีน้ำเสียนะเพื่อนๆ นี่ สมมุติว่าเราเอาน้ำดีผสมน้ำยาใส่ข้างในใช่ไหม ปิดตรงนี้ปุ๊บ เวลาเรากดเนี่ยน้ำเสียมันจะออกมาอยู่ข้างนอกนี้นะคะ เนี่ยเวลาเราจะปล่อยน้ำนะคะ นี่น้ำเสียเราก็ดึงจุกตรงนี้ออกนะเพื่อน นี่ นี่เห็นไหม มันจะมีจุกอยู่ตรงตูดแบบนี้นะคะ นี่ดึงออก น้ำเสียก็จะปล่อยทิ้งออกตรงนี้เลยนะคะ นี่ถึงเวลาเราก็แค่ปิดจุก นี่เพื่อนๆ ประกอบด้ามเรียบร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีแบบตัวเนี้ย มีถังน้ำดีและน้ำเสียนะเพื่อน เวลาจะผสมน้ำยาหรือผสมน้ำก็เอาใส่ตรงนี้นะคะ เวลาเราจะมาถูเราก็แค่พับตรงนั้นลงนะคะ ล็อกไว้เนี่ย เวลาถูก็ถูแบบเนี้ย เวลาใช้เสร็จก็เอาไปปั่นในถังนะคะ แบบชุบน้ำยงน้ำยาชุบน้ำเปล่าอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม มันแยกน้ำดีน้ำเสียนะคะเพื่อนๆ ใครกำลังมองหาไม้ม็อบที่พร้อมถังปั่น กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยจ้า